ฝันนั้นมันไม่เคยไปไกล ฝันไม่เคยหนีเราไปไหน แค่ทำเหมือนเดิมแค่ยื่นมือไปอาจมีวันนั้น ในสักวันหนึ่ง
งานเปิดตัวเธอเก่งมากขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เออทุกคนแต่หนูจะบอกว่าความจริงอะไอที่ช่วงงานเปิดตัวก่อนสองสามวันแล้วงานงานเราก็งานเปิดตัวคือหนูเจ็บขาแบบเจ็บขามากเพราะว่าเดินก็จี๊ดอะคือเมื่อวานไปหาหมอมาใช่ไปหาหมอมาเพราะว่าแม่พาแม่มาแล้วก็เลยให้แม่พาไปหาหมอกระดูกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเช็คเช็คเช็คใช่ปะแล้วเขาก็บอกว่าหนูอะเป็นแบบเหมือนกล้ามเนื้อตรงที่มันหมุนตรงสะโพกอะกล้ามเนื้อข้างในอะใช้ที่ใช้หมุนตัวมันอักเสบมั้งอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าถ้ายังแบบยังฝืนแบบเต้นหนักอยู่อะมันจะแบบทับเส้นประสาทมั้งเลยต้องฉีดยาเลยนะอะไรเงี้ยแล้วแบบหนูก็แบบ น่ากลัวมากแต่ว่าถ้างานแบบตอนเต้นอยู่บนที่งานเปิดตัวมันก็ไม่รู้สึกมันก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บเพราะว่าฮึบไว้แบบพอเต้นอ่ะมันไม่ได้โฟกัสที่เจ็บขาไงแต่พอลงเวทีอ่ะที่แบบหนูเดินเดินกลับไปใช่ปะแบบเดินช้าๆแล้วพี่เออาก็บอกว่าเดินช้าลูกอะไรเงี้ยแล้ว <laughs> ความจริงคือหนูเจ็บขาหนูไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูเจ็บขาไงคือหนูก็แบบพยายามเดินช้าๆให้แบบไม่รู้ว่าเจ็บขาความจริงหนูเจ็บขาอยู่แค่แบบแค่เดินมันก็จี๊ดอะแบบเดินขึ้นบันไดก็จี๊ดคือตอนเต้นอะก้มก้มตัวก็ก้มไม่ได้ทุกคนแต่แบบมันจะมีแบบมันจะมีท่อนที่ต้องก้มตัวใช่ป่ะหนูแบบ มันจี๊ดอยู่ อย่างเงี้ย <laughs> แต่แบบ ใช่แบบเออหนูน่าจะแบบแบบคือเพลง มันมันมีท่าหมุนเยอะใช่ปะแล้วทีนี้หนูน่าจะแบบไปไปแบบหมุนหมุนแบบเกินอะแล้วแบบท่าท่าเต้นมันยากทานยาใช่หมอก็ให้ทานยามาแต่ว่าช่วงนี้ก็หยุดหยุดซ้อมหนักแล้วค่ะครูก็เข้าใจทุกคนก็บอกว่าแบบเออซ้อมเอ้ยแบบหยุดพักก่อนอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นอะไรมากแต่รู้สึกเหมือนหนูเต้นจนแบบจนเหมือนมันกลับเข้าที่แล้วมันไม่ไม่เจ็บแล้วอะแต่มันก็ยังเจ็บอยู่นะดีขึ้นไหมอาการดีขึ้นแล้วทุกคนคือแม่หนูแบบแพนิคมากแบบ ไม่นะลิลดาอย่างเงี้ยแบบเธอต้องไปหาหมอความจริงไม่เป็นไรมันแค่แบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหมอก็บอกว่าแบบพวกนักกีฬาก็เจ็บเจ็บบ่อยพวกแบบกล้ามเนื้อตรงเนี้ยเขาก็แค่แบบบอกให้พักอะไรอย่างงี้มันก็เป็นโอเค อยู่ขอบเวทีดูไม่ออกว่าแกเจ็บเนียนมากใช่ไหมทุกคนแบบคือมากอะจนแบบคือในโรงหนังอะแล้วมันจะมีมีให้เต้นอีกใช่ป่ะเพลงเพลงของเพลงอันนั้นอะเพลงของเราอะที่จะไม่หนีจากความฝันอะแล้วแม่หนูนั่งอยู่แล้วแม่ดูหนูเต้นอะแล้วแม่ก็ร้องไห้ออกมาหนูก็ถามว่าร้องทำไมแม่บอกว่าเพราะว่ารู้ว่าหนูเจ็บขาแล้วแบบหนูเต้นเหมือนไม่เจ็บเลยอะไรเงี้ยหนูก็แบบ หนูก็แบบอ้า จริง หายไวๆนะ ขอบคุณค่ะ แน่นอนอาจจะดูแลตัวเองอย่างดี ดูไม่ออก คือมันจะมีท่อนหนึ่งที่ที่เพลงของของรุ่นสองเนี่ยแหละ ที่มันจะเป็นท่อนสุดท้ายก่อนที่จะแบบมีสู้ๆนะ แล้วมันจะมีแบบที่หมุนตัวแล้วก็มือขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบที่จะเป็นอย่างเงี้ยก่อนหมุนตัว หนูอะแบบเสียหลักแล้วมันจี๊ดมาก แล้วหนูอะก็ทำมือผิดเลยเพราะหนูไปโฟกัสขาเพราะมันเจ็บ แล้วแบบไปดูในแบบไลฟ์เขาแบบเหมือนแบบเต้นผิดมากหนูแบบเสียใจอ่ะ อืมมันเจ็บขา ดีแล้วที่ไม่เป็นไรมาก มารียังล้มบนเวทีใช่เห็นแล้วมารีล้มแบบอืมสงสารมากเลยน้อง ได้เดี๋ยวจะพักวันสิบสิบสองคือจะเต็มที่แน่นอน หายทันอยู่แล้วทุกคนเพราะตอนเนี้ยมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยเจ็บละ จริง ทำไมเธอถึงได้ถือพี่มอน ใช่ นั่นแหละสิ คือหนูก็ไม่เข้าใจ คือเขาก็แบบถามว่าแบบ story คนอื่นน่ะเป็นยังไง แต่แบบของหนูอ่ะเขาก็ถามว่ามีของสะสมไหม เขาก็รู้แหละว่าหนูชอบพี่สิตาอะไรเงี้ย แต่ แต่คือหนูอะไม่ได้เอาของสะสมมาจากบ้านไง <laughs> แล้วอยู่ดีเขาก็ให้หนูถือพี่ม่อน หนูก็แบบ แล้วตอนเขาบีบอะเขาก็บีบแบบเราถือพี่ม่อนนะแล้วพี่ม่อนจะขยิบตาให้เราแล้วก็พยักหน้าพี่ม่อนหนูแบบ โอเค พี่ม่อน คามีพี่ม่อน เนี่ยมีแต่คนล้อว่าคามีพี่ม่อน พี่ม่อนเป็นสัญลักษณ์ของ ซี จี เอ็ม เลยดู roommate roommate กับจินน่าแล้วก็พระแพงค่ะ แล้วก็มีพี่สิตา เอ้ยไม่ใช่สิตาอะไร เนี่ยทุกคนพิมพ์แต่พี่สิตาไม่มีพี่จริงแบบว่าแบบแบบว่าแวะเวียน ใช่ เฉามากพี่สิตาเฉยใช่ เธอเธอพิมพ์แต่พี่สิตาฉันก็ ฉันก็ฉันก็พูดสิทำไมถึงเปลี่ยนชื่อจากแบมแบมเป็นทูแบมอ๋อ อันเนี้ยคือคือต้องแถลงไข เกิดกว่าเกิดความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง เพราะในในในที่เขาลงใช่ไหมที่เป็นที่ไปสมัครอ่ะมันเป็นอ่าที่หนูหนูใช้ชื่อใช้ชื่อแบมแบมใช่ปะแต่ว่าความจริงอ่ะคือคืออ่ะเล่าตั้งแต่แรกนะ คือตั้งแต่เกิดอ่ะหนูชื่อตรินตรินแบบตอรออีนอ มันคือตริน แล้วคือพี่หนูอ่ะพี่ชายอ่ะเป็นตอเต่าเหมือนกัน แล้วแม่ก็เลยตั้งชื่อติน แล้วสักพักหนึ่งอ่ะแม่ก็บอกว่ากลัว กลัวเพื่อนเรียกว่าตีน <laughs> กลัวเพื่อนเรียกว่าตีน แม่ก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เป็นแบมแบม เออ แล้วพอเข้ามัธยมใช่ปะพอเข้ามัธยมปุ๊บ ตอนมสองคือจำได้เลย คือหนูอะจะตั้งชื่อไอจีแล้วรู้สึกว่าแบมอ่ะมันมันแบมอ่ะมันชื่อเยอะมากในสายชั้นอ่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยคิดว่าแบบแบมแบมจะเอาอะไรดี หนูก็เลยคิดว่าทูแบมแล้วให้เพื่อนช่วยคิด ไอ จี ให้ ก็คือหนูใช้ชื่อ ไอ จี เก่าอ่ะเป็น ทูแบม มาตั้งแต่มสองแล้ว แล้วก็มีเพื่อนเรียก ทูแบม ตั้งแต่มสองแล้ว แต่ว่าตอนที่มาสมัครอ่ะหนูไม่กล้า หนูไม่กล้าใส่ชื่อ ทูแบม หนูกลัวเขา เขาแบบเขางงเขาแบบหาว่าแบบอะไรอะใครชื่อทูแบมเข้าใจปะหนูก็เลยใช้ชื่อแบมแบมแต่ความจริงอะหนูก็แบบหนูก็ได้หมดอะจะเรียกเรียกทูแบมหรือแบมแบมแต่ว่าหนูอะชอบชื่อ ไอ จี ที่เขียนว่าทูแบมมันแบบมันมี signature มากกว่ามัน unique ใช่คือไม่ใช่อะไรเลยคือจะเรียกว่าอะไรอะไรก็ได้อะแต่ว่าอยากให้ ไอ จี อะชื่อทูแบมมันมันมันน่ารักดีเออใช่แทมบูตรินตินแปลว่าอะไรคือหนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตินแปลว่าอะไรแต่ว่าในใบที่มันเป็นกรอบรูปเกิดอะหนูก็ยังเป็นชื่อตินอยู่เลยนะอ๋อน่าจะเพราะว่าแม่เออแต่หนูอันนี้อันนี้หนูคิดเองนะน่าจะเพราะว่าตอนตอนที่แม่ท้องอะแม่ชอบกินโอวัลตินก็เลยตั้งชื่อเออพูดได้เหรอเนาะก็เลยตั้งชื่อว่าตินแต่ไม่ได้ tie-in นะถ้าเรียกตินยังหันอยู่ไหมได้เราจะมีหลายๆชื่อเราจะมีแบบแบมทูแบมตินเอาเลยทุกคน <laughs> แต่ว่าหนูชอบหนูชอบนะหนูชอบชื่อตินนะมันแบบมันน่ารักดีแล้วแบบพอเปลี่ยนเป็นชื่อแบมปุ๊บแล้วพี่ชายอ่ะชื่อต่อเต่าใช่ปะพอไปบอกทุกคนก็จะแบบไม่เห็นมีความแบบแบบความใกล้เคียงกันเลย แกมันชื่อแบบเออพูดไม่ได้ไม่แล้วมันจะพูดว่าอะไรอ่ะเออพูดไม่ได้เนาะขอโทษทุกคนทุกคนอย่าฟ้องนะทุกคนอย่าฟ้องมันคือยี่ห้อนมโกโก้ยี่ห้อหนึ่งในตลาดชื่อดังกรีดลิลดาเธอพูดไปแล้วเฉามากกรีดเฉามาก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.